มาดูการประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติกันบ้างนะคะวันนี้สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติตั้งกระทู้ถามนายกรัฐมนตรีค่ะเรื่องการดำเนินคดีทางแพ่งต่อผู้กระทำความผิดในโครงการรับจำนำข้าวซึ่งรัฐบาลยืนยันว่าการดำเนินการจะแล้วเสร็จภายในปลายปีนี้โดย พิจารณาวาระกระทู้ถามทั่วไปซึ่งนายกิติศักดิ์รัตนวราหะสมาชิกสนช.ได้ตั้งกระทู้ถามนายกรัฐมนตรีถึงความคืบหน้าการดำเนินคดีทางแพ่งต่อผู้กระทำความผิดโครงการรับจำนำข้าวโดยต้องการทราบแนวทางการดำเนินการของรัฐบาลเพื่อหาตัวคนผิดมารับผิดชอบต่อความเสียหายที่เกิดขึ้นและเกรงว่าหากดำเนินการล่าช้าคดีจะหมดอายุความก่อนหรือไม่ ซึ่งนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีเป็นผู้ตอบกระทู้ถามแทนนายกรัฐมนตรีชี้แจงว่ารัฐบาลได้ดำเนินการทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายและตามหลักนิติธรรมได้ตั้งคณะกรรมการขึ้น สอบสวนโดย ค่าสินไหมชดเชยความเสียหายมีกรอบเวลาในการ สรุป ว่าผู้ใดต้องรับ สินไหมชดเชยความผิดทางแพ่งจำนวนเท่าใดก่อนจะส่งเรื่องให้กับคณะกรรมการ ซึ่งยืนยันว่ากระบวนการทั้งหมดจะแล้วเสร็จภายในปลายปีนี้หรือว่าอย่างช้าต้นปีหน้ามั่นใจว่าจะเสร็จก่อนคดีหมดอายุความในเดือนกุมภาพันธ์ 2559